มีกี่ตัวครับพี่
สอง
12เลยเหรอโอ้โห นี่อาหารไม่น่าแรงกองฟางนะครับ สวัสดีครับที่จะพามาดูนะครับ
เอาตัวไหนบอกมา
This is buffalo
นี่คือแมว
ลูกชายอาบน้ำหรือเปล่าครับ
ไปดูตาม
ลูกชายไม่อาบน้ำเปล่าเนี่ยมาหาแม่ก่อนเร็ว
โอ้โห
เอาตัวไหน
แน่ๆสมบัติ
จำชื่อได้หมดทุกตัวไหม
ทุกตัวจ้ะ ทุกตัวเลยค่ะ
โอ้ย หนูกินน่าอร่อยจังเลย
พารวยกับโชคดี
อ๋อนี่พารวยกับโชคดีพารวยพารวยกับโชคดีถ่ายรูปหน่อยนะลูกนะ
พารวยตัวนี้พารวย
อืม
อันนี้ชื่อเพชร
สวัสดีครับ
เพชรสวัสดีก่อนครับเพชรสวัสดีก่อนลูก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเพชรจ้าบอกสิลูกเพชร
อ๋อแม่เพชรแม่เพชรแม่เพชรได้กี่ลูกแล้วเนี่ย
แม่เพชรได้สองลูก
อ๋อแม่เพชรได้2ลูกแล้ว
สองลูกตัวนี้ลูกแม่เพชรแม่เพาะน้องพลอยนี่ กับเจ้านาคน้อยตัวนู้น
อ๋อน้องพลอย เฮ้ยเขารุ่นเดียวกันหมดเลยนะ4-5 ตัวเนี่ย เนี่ยรุ่นเดียวกันหมดเลยรุ่น
นี่ก็เริ่มเป็นแม่แล้ว อันนั้นทับแล้ว
อ๋อทับแล้วด้วย
อันนี้ก็ทับแล้ว แต่เพิ่งเป็นสาวนะ
โอ้ยเลี้ยงควายได้แผ่ดีจังเลยอะ
ใครจะกินไม่จะกวนใจเหรอ ไม่กวนใจ
ตาตาเคยได้ยินเคยมีไหมที่มันควายมันออกลูกแฝดเคยมีไหม
มีไม่อยาก
อ๋อมีมันน่าจะมีขบวนการที่แบบว่าให้เราเขาเรียกว่า อะไรอะ
บัตรอะไรอะ
ยอมเสียตังค์นะเพราะเขาเรียกว่าอะไรให้พวก เกษตรมาทำให้แล้วถ้ามาได้ลูกแฝดนะเนาะ
นี่มาผสมเทียมเนี่ยเดี๋ยวเย็นเนี้ยเขามาผสมเทียมแม่นี้ให้เนี่ย
ผสมเทียมเลยเนี่ย อืม
เย็นเนี้ย
อ๋อ อ๋อที่มันได้รุ่นเดียวกันนี่คือ เพิ่งทำครั้งแรกไหม
อันเนี้ยติดแล้วติดแล้ว อันนี้ติดแล้ว แล้วก็สมบัตินั่น
ติด 4 ตัว
ผ่าน ถ้าปีหน้าคลอดจะไล่กันเลยห่างกันแค่อาทิตย์เดียว
อ๋อคุณผู้ชมครับเลี้ยงควายเนี่ยถ้าเราเลี้ยงตามธรรมชาติมันก็ได้ตามธรรมชาติมันต้องเอาวิวัฒนาการเข้ามาช่วยอย่าลืมนะครับผสมเทียมพี่ต้องเสียตังค์ไหมอ่ะ
เสียที่ครับ
อ๋อเสียตังค์นะครับคุณผู้ชมเท่าไหร่พี่
ผสมเทียมแล้วแต่พ่อ
แล้วแต่พ่อพันธุ์มัน
แล้วแต่พ่อพันธุ์ดังหน่อยก็แพงหน่อย
อ่ะแพงสุดเท่าไหร่
ตัวนี้แพงสุด 5,000
5,000นี้การันตีว่าติดแน่นอน
ไม่ รับรองว่าติด
เอาแล้วเขามาทับให้เราใหม่ไหมทำให้เราใหม่ไหม
เราก็ต้องเสียตังค์อีก 5,000
โอ้แย่จังเลย เกษตรหรือว่า
เป็น
ทั่วไปแต่ผลที่เห็นคืออะไรครับเนี่ยดูควายออกมารุ่นรุ่นเดียวกันหมดเลยเนี่ยดูดิ
เป็นไรเนี่ยเพิ่มมึงมองหน้ากูสิเนี่ย
สวย
แน่
ถ้า 900ประกัน 2,500
ใคร อ้าว ไม่เคยเห็นเกิดยุคอย่างนี้พี่
ประกัน2,500แต่ไม่ติดมาทับฟรี
ไม่
อ๋อ
มองก้มใจ
900นะต่อ900
ครับ
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นแต่แม่ เนี่ยตัวเนี้ยทับไปแล้วเนี่ย
อืม ถึงปีไหมตัวนี้เท่าไหร่
เพิ่งทับไปยังเพิ่งได้รอบผ่านรอบเพิ่งผ่านรอบ
ตัวนี้อายุได้เท่าไหร่ละตัวนี้
เกือบ3 ปีมั้งคะ
อ๋อเกือบ3 ปีกำลังแม่สาวกำลังสาวรุ่นสาวรุ่น
ใช่แม่ สาวรุ่น
เนี่ยรุ่นนี้สาวรุ่นหมดเลย
นี่ก็ไม่สาว นี่ก็ไม่
สาวรุ่นหมดเลยเนี่ยแม่นี้เรียกมาเป็น10เลย
ก็
อืม
มีจองเลยลูกอ่ะตัวละแสนแสน
ควายเหรอควายตัวละแสนเหรอ
ลูกมันอ่ะ
อ๋อเหรอ มันเพราะอะไรอ่ะทำไมแพงกันอ๋ออยู่ที่พ่อพันธุ์ด้วย
พ่อมันดี
แล้วอย่างพวกเราเนี่ยอย่างนี้อันตัวนี้ถ้าเท่าไหร่อ่ะตัวนี้
ตัวนี้ซื้อมาก็ 36,000
อ๋อตัวนี้36,000เท่านั้น
ที่ซื้อมานะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ต้องเราก็ทับแล้วเราเอาลูกมาขายแพง ตัวนี้ก็ 36,000 ตัวนี้
นั่นก็ย่าไปให้ควายกิน ขยายพันธุ์และทำ
<laughs> อย่านะฉันขึ้นไปขี่เธอนะจะบอกให้
สมบัติไม่เอาลูก
โอ้โหสมบัติ
ทำไม แปลกหน้าเหรอลูก แต่ชินแล้วคนมาดูเยอะไม่เท่าไหร่
ตัวเล็กตัวเล็กมานี่หน่อยลูกมา
โอ้โหตัวเล็กนะสุดยอดน้อย นี่
ชื่ออะไรนะครับตัวเล็กเนี่ย
นาคเจ้านาคน้อยนาคน้อยเห็น
อ๋อไอ้นางน้อยสาวสวยหรือหนุ่มหล่อเนี่ย
หนุ่มหล่อครับบอก
อ๋อ หวัดดีหวัดดีหนุ่มหล่อ เขินกล้อง
เพิ่มยา
เฮ้ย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 มายังไงมายังไง
ไอ้เพิ่ม
มายังไงมายังไง
ไม่ทำไม่ทำ ไม่ทำ มันชอบมาหาคน
ไม่ สัตว์
มันชอบหา
เขาบอกว่าสัตว์หน้าขนคนหน้า ต้องระวังตัวยังไงก็ไว้ใจไม่ได้
ไม่ได้ บิวฟ้าดีทำไมล่ะลูก
<laughs> ตัวเมียเยอะดีจังเลย
เดินไปแล้วอะไรแล้ว
โอ้โหตัวเมียเยอะมาก
แม่ไม่กลัวเห็นไหม
1 2 3 4 5 6พี่ตัวนี้ตัวเมียไหม7อ๋อ8ตัวเมีย8ตัวไหม โอ้โหตัวเมีย8ตัว โอ้โห โอ้ย กินหน้าอร่อยจังเลยอ่ะ กินหน้าอร่อยจังเลย น้องพลอยน้องพลอย ไม่ต้องสนสะพายเลยแสดงว่าไม่ค่อยดื้อ อุ้ยอ้วนตุ๊บเลยอ่ะ อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
โอ้ยมันกินเก่งตัวนี้กินเก่งของเขาเลยนะ
เอออ้วนตุ๊บเลย อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ เอ้ยกูก็หน้าตาดีอยู่กูมึงก็กินกูมั่งดิ เอ้ย เฮ้ยแม้แต่ควายยังเมิน เฮ้ยแม้แต่ควายยังเมินอ่ะไม่ยอมกินให้ เอากินให้หน่อย เฮ้ยกินให้หน่อยกินให้ที
มีใจให้ เราเลี้ยงอ่ะเห็นข้างบ้านเนี่ย อย่างผมเนี้ย
นี่น่ะย่าหนูว่ากินเหลือเฟือไหมเนี่ย
ผมเห็นไอ้แหม่มเลี้ยง ผมก็อยากเลี้ยงมั่งแต่ถามว่าการอยากเลี้ยงอ่ะไม่ใช่ว่า
ดูมันกินเหลือเฟือน่ะของเขากินได้เหมือนของ
มีใจนะ เห็นเขาขายตวงเป็นแสน เห็นเขาขายตวง 70,000อยากขายได้บ้าง
อยากขายได้บ้าง แต่ไปเอาใจใส่ควาย มันก็เลย
อร่อยเหลือเกิน
เพราะของตัวเองผอมลงผอมลงแต่ของเขาอ้วนเนี่ย
อ้าว ไม่มีใครจะตัดแล้วนี่ดูหญ้าสิอย่างเงี้ย
พ่อค้าก็จ้อง
เอามันสัมผัสได้นะจากจิตอ่ะเขาสัมผัสกันได้อะว่าจิตเขายังไงรักเขาไหม
ได้
โอ้เห็นทำ
อะไรไหมเขารู้นั่นน่ะ
เปรียว
คนเข้าไปเขาก็รู้แล้วตัวเด็กอ่ะก็จะรู้
ขนาด ไอ้ตัวที่ ลากเชือกอยู่นะเปรียวนะ
นั่นน่ะตรงนู้นน่ะ
สัญชาตญาณ
มันงอนนะหนูเล่นน้องมากอ่ะปกติหนูจะเล่นมากคนเดียวเพราะว่ามันเล็กกว่าเขาใช่ไหมแล้วหนูจะเล่นมันมากแล้วตอนนี้เขามีน้องปุ๊บหนูเล่นน้องอะเดินผ่านหนูไปมองอย่างเงี้ย
ไม่สนใจเลย
ไม่สนหนูไม่สนใจเขาไง
งอน
งอน
ควายงอนได้อีก
มันงอนได้อีกอะจริงๆแล้วจริงนะ
เออใช่มันรู้
ถ้ามันพูดไม่ได้เนาะ
ใช่
ก็มาตอนยังไม่มีน้องอะหนูบอกไงซ้ายมันย่ามันแก่เงี้ยมันไม่อร่อยใช่ไหมงั้นหอมแม่ก่อนเดี๋ยวแม่เปลี่ยนย่าให้ใหม่มันหอมสองแก้มมันหอมอย่างเงี้ยื
อ ม
แล้วยังบอกว่าตายเลย
รู้ เย็นๆเนี่ย
โอ้ถ้าขาย
ตอนเย็นเนี่ยรอหน้าคอก
ถ้าเลี้ยงงี้โตไปมันจะขายไหมเนี่ยผมไม่ขาย
ก็นั่นน่ะเจ้าดินยังบอกแม่แม่ต้องทำใจนะมันแม่ต้องทำใจแม่รักมันเหลือเกินเลยอะ
ผูกพันมากแล้วมันจะไอ้นี่ไม่ได้
ตัว
เออผม
ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย ลูกมันตัวหันตูดเนี่ย ที่สะบัดหางอยู่นะ ลูกไอ้ขารวยเนี่ย
รักมันทุกตัวไงเวลาขายทำใจลำบากใช่ใช่รักมันมาก
ผมลูกน้องกำนันจะเข้ามาดูอ่ะ ลูกน้องกำนัน
วัน
หนองฉาง
นี้เขาไม่วันนี้เขามาเมื่อวานเขามาไม่ทัน เขาบอกเขาไม่ดูเลยจับรถไปเลย
ให้ราคาเลย
เขาช้า
ตีราคาให้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วแต่
ค่อยตีมันหล่นถ้วยตะกร้อเฉย
เราเรียกไว้เท่าไหร่มาก่อนเลย คู่ว่าที่ไหนว่าเรียกคู่เท่าไหร่เมื่อก่อน
เรื่องพูด ตัวนี้เขาได้ไป70,000มั้ง
เลี้ยงไม่ได้ค่ะที่บอก
ก็ลำบากเราสิ จาก10เป็น20จาก20เป็น3ตัวเนี้ย
นั่นแหละ
ลำบากแล้ว
ก็เหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
นั่นแหละรัก
จากน้อยๆตัวสองตัวกลายเป็นเรื่องออกมาแล้วค่ะเนี่ยเอาไปปล่อยวัด
มันมาก
ว่าวัดได้เยอะเหลือเกิน
หนองมะกอกไง
แต่ข้างๆก็ไม่ได้เขียนด้วยว่าหมาใครหมา
รักทุกตัวรักหมดอ่ะ
หนองมะกอกไงหนองมะกอกอ่ะ ที่หนองมะกอกไงหนองฉางเนี่ย
ใครเอามา
ตก50แล้วควายอ่ะ
ควาย
โอ้
ซื้อไปถวายหมูก็มี
ถวายวัดเหรอ
แก้บน
หมูตั้ง70
โอ้โหแล้วใครเลี้ยงย่ามันอ่ะ
ก็เช้าขึ้นพระไปบิณฑบาตนี่ไม่ได้ฉันเลย
ให้หมู
หมูกินหมด
อืม
เวรกรรมของพระ
กรรมของพระ
เขาบ่นกันอยู่น่ะ บ่นคนไปถวายอะบอก
ทำไม
ก็ไปแก้บนเขาบนอะไรไว้เขาก็ไปแก้บนไง
บ้าหรือเปล่า เอาไปถวายพระ ไปให้ลำบากพระเปล่า
ก็ได้โชคได้ลาภอะไรก็ว่าให้พระให้ควายตัวนึงอะไรเงี้ยก็บอก
วันหลังก็ไปบนใหม่ถ้าประสบความสำเร็จจะถวายเสือ
เอาออก
ได้ไปกินหมู
กินหมูเออกินลูกควายกินลูกควายมันจะได้ธรรมชาติบำบัดไง
เร็ว สนใจแล้ววันนี้ลูกชายไม่สนใจแล้ว
ดูเขามีความสุขมากเลยครับแต่ละตัว
มาแล้วค่ะ
กินอิ่มนอนหลับโอ้ยดูแต่ละตัวอ้วนกลมบุ๊
ของจะไปของ
มันกินกับแม่มันนะมันไปกินมันสามตัวมันแล้วเนี่ย
กเลย มีความสุขไหมลูกโอ้ยมีความสุขโอ้ยหนูมีความสุขดูดิ ได้หญ้าอ่อนๆกินเขาไม่ได้ฉีดยาใช่ไหมหญ้าเขา เออ
ปลูกหญ้าแพงกุล่าไว้
อ๋อนี่หญ้าเราปลูกเหรอครับ
ปลูกไว้4 ไร่
อืม ผมนึกว่า
ฮะ
มันขึ้นตามท้องนาเอง
ไม่ธรรมชาตินั่นนะปลูกไว้ ไม่ได้ขึ้นธรรมชาติ
น่ะล็อกสองล็อก
อ๋อ
ปลูกว่าสองล็อกที่ตัด
นั่นปลูกไว้เนี่ย
ปลูกไว้2 ล็อก
อืม อ๋อหญ้านี่หญ้าปลูกนะครับไม่ใช่หญ้าธรรมชาตินะครับเขาเรียกหญ้าอะไรครับ
แพงกุล่าครับ
เอาเมล็ดมาหว่าน
เอาต้นมา
เอาต้นมา
แต่อันนี้ไม่ใช่
นี่เป็น
อย่า
หญ้าธนากาศ
อันนี้ทางอากาศ
แพงกุล่าอยู่ในรถนะ
อ๋อ อ๋อ นี่น่าแล้วเขาชอบจังเลยเขากินแบบ เก็บกินได้หมดอ่ะ
ต้นมันเล็กและนิ่มแล้ว
ถ้าวันไหนคนตัดหญ้าไปตัดมาแล้วหญ้าเหลือแสดงว่าคนตัดหญ้าชนะควาย
ใช่ อืม
แข่งกันทุกวัน
ไร่ละ4,000หญ้า
ถ้าวันไหนว่าคนตัดหญ้ามาแล้วควายกินหมดแสดงว่า
หมายความว่าเราไปซื้อน่ะเหรอ
ถ้าเราไปซื้อไร่ละ4,000ตัดเอง
คนตัดหญ้าแพ้
อ๋อต้องตัดเองด้วย
ใช่ เจ้าของก็รับเงินเฉย
ขอให้อิ่มอย่างเดียว
เสร็จแล้วมันก็งอกใหม่ใช่ไหม
ๆใช่
งอกใหม่พอนะก็ขายได้ต่ออีก
ขายต่ออีก
เฮ้ยระหว่าง ปลูกหญ้ากับเลี้ยงควายเอาไหนดีวะ
ปลูกหญ้ากับเลี้ยงควายถ้าปลูกหญ้ากับทำนาอันไหนดีกว่า
ปลูกหญ้ากับทำเออใช่ใช่ใช่
อย่าไปอย่าไปว่าทำไอ้ควายกับหญ้าไม่ใช่ต้องหญ้า
นาทำ
เลี้ยงควายก็นา
ก็นานี่แหละ
นา
อ๋อ กว่ามันจะงอกได้ขนาดนี้กี่เดือน
เป็นเดือนของเดือน
นั่นปลูกได้เดือนหนึ่งอ่ะนั่นอ่ะที่เห็น
พอตัดได้ยังเดือนนึงอ่ะ
นั่นน่ะตัดได้แล้วน่ะ
อ๋อเฮ้ยอย่างนี้ปลูกหญ้าดีกว่าปลูกข้าวคุณผู้ชม เฮ้ยแต่ว่าคุณต้องรู้ด้วยว่าคุณจะไปส่งที่ไหนอ่ะ
ใช่ นั่นแหละการตลาด
เพราะแถวนี้เขาเลี้ยงกันค่อนข้างเลี้ยงกันเยอะใช่ไหมครับแถวนี้ เขาเลี้ยงกันเป็นอุตสาหกรรม
อัดแห้งก็ได้ อัดแห้งก็ได้ก้อนละ100 บาทอย่างเงี้ย อัดอย่างฟางเนี่ย
อืม
ก้อนละ100 บาท
อ๋อควายก็กินใช่ไหม
ชอบ
กิน
ดีกว่าฟาง
อ๋อ
ตากสาม
อีกมีโปรตีนกว่า
ตากประมาณ4 แดดอ่ะ
แล้วอย่างนี้ไฟกิน เนี่ยเอาไป
กินเนี่ยกิน
กิน
ไฟกิน
หมดเนี่ย
กินแต่ไม่มีโปรตีนอะไรไง
นะ เอาไว้มันกินได้
อ๋อ
กินเพื่ออิ่มฟางอัดอ่ะ
มันก็ชอบ กิน
ครับ
กินเพื่ออิ่มเพื่อหนัก
เวลา
แต่หญ้า
ท้อง
มันไม่มี
นนมี
แต่
หญ้าอย่างเงี้ย
โปรตีน
โปรตีนไม่มีแต่อย่างเงี้ย
เราก็เอาฟางให้มันกิน ก่อนไม่ปล่อยก็เอาให้มันกิน
เนี่ย 10% เนี่ยเต็มเลย
เขาอ้วนทุกตัว
แข้งก็ 0.9
ว่าขายไม่ลง
ก็นี่ก็เอ้ยนี่ก็ตอนแรกจะไม่เลี้ยงนะลูกตายแล้วก็เนี่ยเอาคู่แรกคู่นี้มาก่อนเนี่ย ตอนแรกก็เอามาคู่เดียวเอ๊ะคู่เดียวเลี้ยงก็เสียเวลาไง
หาข้อมูลเอานะครับใครอยากเลี้ยงควายนะครับเราต้องมีเนี่ยปลูกหญ้าด้วย
แล้วมันบอกแม่เลี้ยง
หญ้าตัวนี้ควายกินดีมากเขาชอบมาก และอ้วนทุกตัวดิกลมบล็อกเลยแต่ละตัว
รักมาก
ท่านซูเปอร์คะถามราคาด้วยค่ะว่าราคาตัวเท่าไหร่
โอ้โหราคานี้ไม่จะพูดถึงไอ้ตัวเล็กสุดตะกี้นี่บอก20,000มีคนให้ไปแล้วครับ นี่น้องเล็กสุดตะกี้นี่ตัวเล็กๆอ่ะนั้นได้ถึง2 เดือนไหม
2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง
2 เดือนมีคนให้แล้วครับ20,000ตัวเล็กอ่ะ นี่เนี่ยไอ้ตัวพี่มันบังอยู่เนี่ย โอ้ไอ้พวกที่เลี้ยงเป็น30ตัวไม่ใช่ได้เงินล้านแล้วรู้นะ
โอ้หลายตังค์
ล้านกว่า
โอ้โห
อันนี้เขาทำคอกควายนะซูเปอร์
ใช่ใช่
เนี่ย
ฮะ
ใช่ใช่
อันนี้เขาทำคอกควายนะ
ข้อควายเขาเนี่ย
โอ้ไอเสาที่เห็นนี่คือคอกควายครับ
ใช่ใช่ใช่ไปให้สัมภาษณ์หน่อยเนี่ย
นี่เขาทำคอกควายนะ
ยังไม่ได้ติดเหล็ก
ข้อควายเขาครับ
ปัดโท
<laughs> ตกข่าวแล้ว
นึกว่าโรงอาหาร
ตกข่าวแล้ว
คุณผู้ชมครับ1 2 3 4 5 6 7เสา14ต้น ลงเรือนตรงนี้เดี๋ยวรอบหน้ามาจะเป็นกระโดม เป็นหลังคานี่คือคอกควายครับ โอ้โหอลังการงานสร้าง เนี่ยเขาเรียกว่าเราเลี้ยงเขาเราก็ให้ที่อยู่ที่ดีเขาอะ โอ้โหสุดยอดนี่ไอ้น้องตัวเล็กเนี่ยมีคนให้20,000แล้วครับเนี่ยตัวเล็กเนี่ยดูดิ
นาคมานี่ลูก นาคน้อย
โอ้โห
แตกต่างจากควายบ้านเรามากเลยซูเปอร์
ที่บ้านเป็นยังไง
โอ้ยมันไม่ มันตรงงามแบบนี้
อืม
มันแห่
เพราะว่าไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรไง
ตามธรรมชาติ
อย่างนี้ถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุงขยายโครงสร้าง
อันนี้มันสวยอ่ะ
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ครับ
เลี้ยงควายนี่นะ
ใช่
คุณผู้ชมครับ
นี่ไงเขาดูเลย
ฉีดยาพยาธิอะไรอีกนะตะกี้เนี่ย
นนให้ค่อยคุณหมอบอกอ่ะหนูบอก
มีอะไรมั่งนะพี่
ถ่ายพยาธิ
ถ่ายพยาธิหนึ่งละ
ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนด้วย
ป้องกันปากและเท้าเปื่อยแล้วก็
โอ้โห
คอบวม
ควายนี่มีโรคคอบวมด้วย
ครับอันตรายคอบวมมันถึงตายเลยนะ
อู้ตายเลยลมเลย
อ๋อ
ถึงตายอ่ะ
ปากเปื่อยเท้าเปื่อยไม่ตาย
ปากเปื่อยเท้าเปื่อยได้ยินบ่อยแต่คอบวมนี่เพิ่งได้ยิน
เพราะ คอบวมส่วนมากจะเป็นแถวอีสาน
ครับ
แล้วก็นำเชื้อมาจังหวัดอุทัย
อืม
เพราะว่าแม่ค้าเขาไปนำควายจากอีสานมา เสร็จแล้วปุ๊บเชื้อมันก็อยู่ในลำคอไงแล้วก็มาเกิด
อืม
ทำไมทำวัคซีนไว้รอนะ มีปัญหาเลยแหละ
ดูมันกินดูไอ้ดู
นี่ผมทำให้นะปีละครั้ง
โอ้โหนี่การ
มันนิ่งมันนั่นแน่ไง
เลี้ยงควายก็มาเนาะ
ดูแลประคบประหงมอย่างดีอ่ะซูเปอร์
โอ้โห ผมดูแลแค่ตอนนี้เพิ่มแล้ว จากดูแล2ฟาร์ม ใหญ่ๆอย่างเงี้ยควายหลายตัวอย่างเงี้ยนะผมดูแล2ฟาร์มแต่ตอนนี้เพิ่มเป็น3 แล้ว
มีตัวละ 30,000 อ่ะไอ้ 300,000น่ะ
3ฟาร์มแล้ว
300,000ก็มีตัวของพ่อควาย อืม
ไปที่ มีน้อยหกหลายเป็นล้านยังมีเลย
โอ้โห
เห็นไอ้ทองเอกกับทองใบไหม ทองเอกกับทองใบอะขาย ไปโคราชนี่ไงรู้สึกจะเป็นโคราชนะ2 ตัว 7 ล้านอะ
ควาย2 ตัว 7 ล้าน
ครับ
ครับ
พุทโธธัมโมสังโฆ
ตัวเจ็ด
ครับ
เป็นควายสวยใหญ่อย่างช้าง
นี่ นี่เขายังไม่ได้เข้าเฝ้า ยังไม่ได้เข้าเฝ้าเขายังไม่ได้เรียก
เพราะตอนนี้พระคณิษฐาท่านจะ
เข้าเฝ้า
พระเทพ
พระเทพใช่ไหมคะ
ใช่
เข้าต้องเข้า
อันนี้เป็นควายของพระเทพ
ยัง
ไม่ใช่เพราะตอน
ใช่ไหมยัง
ตัวดังๆนี่เขาจะเรียกเข้าหมดเลย
ก้าวเจริญนี่ใช่เขาเรียกเข้าไปแล้ว
เขาไปดู มีเจ้าซันก้าวเจริญ แก้วฟ้าตอนเนี้ย
ที่เขาเรียกเฝ้าไปแล้ว
ที่เรียกเข้าเฝ้าไปแล้วยังอยู่ไอ้ เจ้าเหินฟ้า
อันนี้ขอเป็นความรู้เนาะ
เอกทองใบเนี่ย
ขอเป็นความรู้ไม่ได้พาดพิงจะผิดหรือเปล่าวะนะ
ครับ
หมายถึงว่าพระองค์ท่านลงมาดูแลเรื่องนี้เหรอ
เขาท่านสนใจว่า ตอนนี้จังหวัดอุทัยอ่ะ
เอ้า
เลี้ยงกระบือกันเยอะ
ครับ
ใช่ไหมท่านก็สนใจว่า ส่งเสริม ให้เลี้ยงกระบือ
อ๋อ ครับครับครับ
เขามีอยู่ที่ตอนที่อยู่ทาง ทุ่งสาลีเนี่ยเขาก็มี
ทับทัน ทับทันก็มี
ทุ่งสาลีก็มีควายประเทศก็ซื้อให้คนชาวบ้านเลี้ยงอ่ะ
อืม
เขามาตั้งชื่อให้
มีอยู่
มี
ที่หนองละโกน
ที่ทุ่งสาลี
หนองเรือโกน
นะท่านมาตั้งชื่อให้นะ
ครับ
แล้วก็เขา
ตัวละล้านเลยตัวน้อย
รู้สึกเขาจะมอบให้หรือยังไงผมก็ไม่ทราบนะ
ครับ
เนี่ยเจ้าของเลี้ยงให้เลย
นอนแล้วนั่นตัวน้อยนอนแล้ว <laughs> ดูนอนแล้วล่ะ
ถ้ามันลิดอย่างดีไอ้
ท่านสนใจอ่ะ
ท่านจะมาเยี่ยมเรื่อย
สนใจท่านสนใจ
เอาจริงนะเพราะจริงๆแล้วอ่ะพอเราหันมาสู่ รุ่นปู่ย่าตายายที่เนาะ
ไม่สวย
อยู่งั้นมายังไงมันก็ปลอดภัยเพราะทุกวันนี้เราวิ่งตามโลกแล้วมันเหนื่อยจังเลย
ใช่ เนี่ยถ้าไปธรรมชาติแล้วมันไม่โตอย่างนี้หรอก ถ้าไม่ถ่ายพยาธิมั่งไม่ฉีดยาบำรุงมั่งอะไรเงี้ย เราก็ดูแลมันให้เต็มที่เหมือนกับเรานี่เนี่ย
ไปนอนพักไปหาเขา
เขาอาบน้ำเราต้องอาบน้ำให้เขาไหมคะ
มันก็เจ็บก็ป่วย ก็เขาก็ไปลงเองที่
ก็ ลงน่ะ
น่ะที่
ไม่
มีสระน้ำ
สระนะตรงนั้นตรง
มีสระน้ำ
เล่น
กกกล้วยน่ะมันกกกล้วย
อ๋อ อ๋อ
สระน้ำเล่น
แล้วก็ไปขัดไปถูเขามั่ง
ก็ต้องขัดอะเพราะว่าสวยมากเลยไม่มีโคลนเลย
อยากให้ เขาเขาสวยนะก็ต้องไม่ถูโดยมากตาเลี้ยงใช่ไหมก็ได้ขัด
ไม่ต้องขัดเขาหรอกโคลนเอาไว้ไอ้นี่กันแมลง กันแมลงกินเขา
อยากให้ขัดแต่มันสวยดูสิ <laughs> ดูตูดเขานะตูดเลยนะ
อันนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับคุณผู้ชม มีเกร็ดความรู้อยู่ในนี้นะครับถ้าท่านฟังให้จบเนาะ
ตูดนอนแล้ว
ฝากไว้นะครับเพื่อเป็นความรู้สำหรับผู้ที่ เลี้ยงโคเลี้ยงกระบืออยู่นะครับทุกอย่างต้องทำด้วยความรักและความใส่ใจ ถูกไหมพี่ผมพูดถูกไหมเอาพี่ฝากหน่อยอะ ฝากหน่อย
ก็ผมฝากไว้นิดนึงคือ
ครับ
ทุกคนนะ อย่าไปคิดอยากเลี้ยง ต้องมีใจให้กับสัตว์ด้วย
มีใจรัก
มีใจรัก
ครับ
แล้วก็อาหารอุดมสมบูรณ์การทำวัคซีนถ่ายพยาธิต้องครบ
ครับ
ถ้าเลี้ยงตามธรรมชาติตอนนี้มันไปไม่ไกลหรอก
อ๋อ
ก็ผมฝากไว้แค่นี้เนี่ย
ครับผม
ครับผม
พี่อะไรนะครับ
ผมสานิตจินตกันครับ
ครับพี่
อาสาพัฒนาปศุสัตว์ตำบลทุ่งโพครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ